ได้ค่ะ
สองสาม
ค่ะ
ค่ะ
อัปเดตถึง โฟร์เลเมนหน่อย ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วยังไง
ได้
เย้ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำไปแล้ว สาม เรื่องค่ะ เรื่องวิวาห์ปัตตภ
อืม
ีนาทีร้อยเล่ห์แล้วก็เสน่หาวายู ตอนนี้ก็เปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างคู่เราคู่จากโซ่รักอัคนีก็เตรียมจ่อคิวเดือนธันวาคมนี้เปิดกล้องแน่นอนค่ะ
อืม ได้ข่าวว่าไป fitting กันเรียบร้อยแล้ว
เรียบ
ใช่ค่ะ
ในวันนั้นรู้สึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรไม่รู้บางอย่างเกิดขึ้น
ในวันไหนนะคะ
ในวัน fitting
อ่า
อ๋อ
อ่า
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ที่เหมือนเหมือนมีรูปหลุดออกมาว่าจะมีอะไรพิเศษพิเศษ
อ๋อ ตัวละครหรือเปล่าคะนักแสดงท่านอื่นๆหรือเปล่าหรือ
อ๋อ
อ่า
อะไร
เดี๋ยวออกแล้วฉันพูดไม่ได้ฉันไม่พูดไม่ได้เดี๋ยว จะ spoil หรือเปล่าแล้วจะพูดไป
อืมแต่เหมือนตามรูปที่ออกไปมีมี
อ่า
อืม
พ่อพ่อของไฟเปิดตั่วมาแล้ว
ใช ใช่ ค่ะก็ยังมีอีกหลายตัวละครที่แบบว่ายังไม่ได้เปิดแต่ว่าที่เปิด
ใช่
อืม
ไว้ก็มีพี่เต๋าสมชาย
อ่า
อืม
ซึ่งเซอร์ไพรส์เรามากด้วยเพราะเราไม่เคยร่วมงานกับพี่เขาด้วย
ไม่เคยเลยค่ะครั้ง
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
แรก รู้สึกดีใจตอนแรกรู้สึกดีใจแล้วก็ตกใจเฮ้ยนี่พ่อนี่พ่อเราเหรออะไรอย่างนี้แต่ว่า
อืม
อ่า
ก็หลายๆคนก็บอกว่าอุ้ย casting มีความคลับคลายคลับคากันอยู่นะ
อ่า
อืม
ก็รู้สึกดีใจที่แบบว่าอุ้ยทุกคนมองเห็นภาพนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า อ่า
รอที่จะร่วมงานกันไม่ไหวแล้วแล้วแต่วันที่ fitting ก็คือพี่เต๋าน่ารักกับพวกเรามากๆเลยค่ะใช่แบบเป็นกันเองมากๆแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดได้ร่วมงานกันเราก็น่าจะได้ประสบการณ์ดีๆอะไรจากพี่เต๋ามามากพอสมควร
ใช่ค่ะ
อืมคู่ของเราเรื่องของเราไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ตอนนี้นะคะก็เริ่มเปิดกล้องถ้าตามตารางก็เป็นธันวาคมค่ะก็จะเริ่มเริ่มกี่เปอร์เซ็นต์ดี
อืม
fitting ไปแล้วแล้วก็เอาสักสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่แต่ว่าปีหน้าได้ดูแน่นอนค่ะ
ปีหน้าได้ดู
ได้ค่ะ
ความ ของหนูก็คือไป แจมกับหลาย ๆ เรื่อง
อ่าใช่ค่ะ
หลาย ๆ กองเป็นยังไงบ้าง
หลายๆกองด้วยความที่เราทุกทุกเรื่องอะค่ะทั้งสี่เรื่องใช้ production เดียวกันผู้กำกับเดียวกันค่ะมันก็เลยจะมีความแบบอุ้ยเหมือนเราก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแตกต่างกันไปแต่ว่าทุกกองก็คือเรารับรู้ได้เลยว่าทุกคนตั้งใจมากๆทั้งแบบทั้งทีมเบื้องหน้าแล้วก็ทีมเบื้องหลังแต่ว่าถ้าที่เปลี่ยนคือน่าจะเป็นนักแสดงที่แบบเอ้ยวันนี้เราไปบ้านดินเราไปเจอแบบพี่แอฟเป็นน้องมิม
อ่า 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 อ่า
วันนี้มาเจอพี่อิงฟ้าชาลอตวันนี้เจอฟรีนเบคกี้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเหมือนทุกวันเราก็
อ่า
ได้ทำงานกับเพื่อนๆ ได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นในทุกๆวัน ก็รู้สึกว่าทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วม งานกับทุกคนมากๆบรรยากาศกองสนุกมาก
อืมเออ สนุกมาก
เมื่อวานไปไปบ้านน้ำมานะที่ร้อยเร่
อ่ะ ดินน้ำลมมีเขายังไง
ว้า
อุ้ยหมายถึงของคู่เขาเหรอคะ
ของคู่เขาของคู่เขา
ใช่อันนี้ถ้าเป็นบ้านดินนี่จะเป็นแบบเป็นเป็นการแบบงุ้งงิ้งคือหวานมากคือตัวติดกันมาก
อ่าอ่า
ก็ก็รักกันมากอะค่ะสำหรับบ้านดินนะคะแอปเปิลพี่แอปเปิลกับน้อง
อ่าอ่า
เออ
มิ้มแล้วก็บ้าน
น้
บ้านน้ำนาที่ร้อยเล่พี่อิงฟ้ากับชาลอต
อ่า
อันนี้เขาก็จะเป็นเป็นแบบสายแบบ support กันน่ารักค่ะใช
ำอืม่
แบบ
อ่า
ตอนกลางวันก็มานั่งกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างงี้ก็น่ารัก
อ่า
แล้วก็ฟรีนเบกกี้อันนี้ก็น่ารักเหมือนกัน
อืม
อ่า
เขาทำงานร่วมกันมานานแล้วแบบเขาแค่อยู่ข้างๆกันเคมีเขาก็พุ่งแล้วค่ะ
เออ เออแต่เราก็อยู่ด้วยกันมานาน
ว้า เออ
เคมีคู่เรามันยังไง
มีไหมคะนี่ฟุ้งไหมคะฟุ้งกระจายฟุ้งกระจายไหมคะเป็นก็เป็นเค
เออ
<laughs> มีกลิ่นไหมคะมีกลิ่นได้กลิ่นไหม
เออเขาบอกว่าคู่เรามันค่อนข้างร้อนแรงมันยังไง
อ่าเพราะว่าเป็นไฟด้วยน้องเล็กด้วย
อ่า ใช่ค่ะด้วย character ในเรื่องพวกเราจะมีความแบบเหมือนจิกกัดกันนิดนึง
อืม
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 มีความสู้กันไปสู้กันมาขิงก็ราข่าก็แรง
อืม
อืม
คือก็คิดว่าน่าจะเป็นเคมีใหม่ๆ
อืม
อืม
ที่ใครสักคนตามหานะคะหวังว่าแบบว่าจะเป็นเป็นเคมีใหม่ๆที่น่าจะสนุกค่ะถ้าได้ดูซีรีส์เรื่องนี้รวมถึงเรื่องอื่นๆ
อ่า
อืม
ด้วย
พอเราสองคนได้มาแบบเล่นซีรีส์ด้วยกันจริงๆเป็นยังไงนอกจากแบบเอออยู่บนเวทีด้วยกันแล้วอะไรแล้วพออยู่พอได้บอกเข้าเซตเข้าฉากเป็นไงบ้าง
คิดว่ามันก็จะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับคู่เราเหมือนกันค่ะเพราะปกติเหมือนเราพอเราอยู่บนเวทีเราจะมีความเป็น feel แบบว่าเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเข้าฉากปุ๊บมันจะมีแบบหลายบทบาทที่เราถือว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราได้ลองแบบทำจริงๆค่ะเอาจริงๆข้างหลังอะเรายังคุยกันอยู่เลยว่าเฮ้ยอันนี้เราจะสามารถแบบออกมาภาพจะเป็นยังไงนะเราก็ยังรอลุ้นเองเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นเลยคิดว่าเดี๋ยวพอเข้าฉากเข้ากองเนี่ยหนูคิดว่าเราสองคนเองก็น่าจะได้ค้นพบอะไรใหม่ๆเหมือนกับทุกคนเหมือนกัน
อ่ะ อ่ะ อ่ะให้ฝากซีรีส์ชุดนี้นิดหนึ่งจะได้ดูได้ชมกันยังไงบ้าง
ค่ะก็ฝากซีรีส์ชุด Four Element ด้วยนะคะ ทั้ง สี่ เรื่องเลยค่ะ วิวาห์ปัตตภีนาทีร้อยเล่ห์เสน่หาวาโย แล้วก็โซ่รักอัคนีนะคะ ก็จะ on ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ เริ่มเร็วๆนี้ไม่แน่ใจว่าเขาบอกไปหรือยัง แต่เร็วมาก
ใช่เร็วมาก
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เร็วเร็วนี้แบบเร็วมาก ปีหน้าได้ดู
ไม่
ใช
แน่นอน ได้ดูแน่
ดูแน่นอน
่
นอน อดใจรออีกนิดเดียวค่ะ ระหว่างนี้ก็กำลังเร่งถ่ายทำแต่ว่าเร่งถ่ายทำด้วยงานที่มีคุณภาพค่ะเชื่อว่าทุกๆเรื่องก็คือมีเคมีที่แตกต่างกันรวมถึงทุกๆคู่ด้วยมีเคมีที่น่ารักมากๆไงก็ฝากติดตามด้วย
อืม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 
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เด็กๆมองกลางให้พี่นิดนึงตรงนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ